ป๊าดครับพี่น้อง นึ่งข้าวใหม่เด้อนี่ ใหม่อีหลี ใหม่อีหลอนี่
นึ่งข้าวใหม่ ใหม่ข้าวนึ่ง
เออ กินจักคนนี่
กินหมดเฮือน
กินหมดเฮือน
กินฮอดหมา
เหลือบ่ กินฮอดหมา นึ่งเพื่อหมาบ่นี่
นึ่งเพื่อหมา หมากินหลายกว่าคน
หมา หมา เดี๋ยวเบิ่งแบ่งส่วนกัน ส่วนหนึ่ง ส่วนนี้หลายคน
นี่ส่วนหมา
นี่ส่วนหมา อันนี้ส่วนหมานี่บัดนี้ บ้านหมาก็หลายตัวนี่ คน นี่ส่วนคน เอา นั่น มา ใส่กล่อง ใส่กล่องหมา
หมาบ่ใส่กล่อง
หมาบ่ใส่กล่อง เอาอีหลีเนี่ย
เอาอันนี้
โอ้ นี่ก็ส่วนหมาเด้ครับ พี่น้อง อันนี้ส่วนคน
ตกบ่ออก
นี่เพิ่นเอิ้นว่านึ่งข้าวเพื่อ
หมา
หมา
นึ่งข้าวเพื่อหมา
นึ่งข้าวเพื่อหมา โอ้ เฮ็ดจังซี่ไปมันสิเก็บความร้อนไว้แม่นบ่
บ่
เฮือนบ่เหนียว
มันบ่ติดกล่อง
แค่นั้นล่ะติ
แม่น
โอ้ย กล่องเป็นตาออกใหม่แล้วแม่นี่ เฮือ
บ่ นี่ล่ะมันจังแซ่บ
มันจังแซ่บ โอ้ คันมีอันผมติดข้าวนี่เป็นจังใดบ่อยากโลดเนาะ แม่นบ่ อันนี้บ่มีนะครับ ใส่หมวกอย่างดี บ่ใส่บ่ได้หนาว <laughs> เรียบร้อย
ใส่กันผมด้วยว่าติ
เจ๊บ่เป็นใส่กันผมร่วงเด้ เรียบร้อยครับ มื้อนี้ไปออกให้อีแม่ข่อย
บ้า
หืม ไปไสบัด
ได้แล้วกินอยู่
หาแนวกินไสบัดนี่ เรียบร้อย สามกล่องครับ นี่กล่องคน นี่กล่องคน เอา นั่นกล่องหมา <laughs> หนึ่ง